ครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง Meta ZerO ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA Mobile นะครับผม ผมจะ ผมจะมาดูว่า จะมาลองดูว่า ทีมผม เล่นใน rank จะดีหรือเปล่า เล่นใน rank สี่สี่แสน up เป็นจะดีหรือเปล่า มาดูกันครับ แรกผมนิเคเทีย ที่สอง กองหน้านิเคเทีย ตัว ซี เอ็ม เปเร่ กองหน้าอีกตัว ก็จะเป็น วอร์เรอร์ กองกลาง แอล เอ็ม แอล เอ็ม เป็นมาเน่ ซี โอ มาเน่เวลสิบ ตัวนี้ก็ เอ้ย ซี ดี เอ็ม เอ๊ะ พี่พี่ชื่ออะไรวะ มาชิ อ่านไม่ออกช่างเถอะ แล้วก็ ตัวต่อไปครับผมกองกลางเหมือนกัน อาร์ เอ็ม โดอันครับผม ตัว แบ็ค แบ็คซ้าย เป็น เตนองเดก ไม่รู้อ่านชื่อถูกปะ กองกลางไอ้ กองหลัง เซนเตอร์แบ็ก เออ มาลูเตา กองหลัง มาคาร์ล มาคาร์ลอม <laughs> อ่านชื่อไม่ออก แล้วก็ แบ็ค แบ็คขวา ชื่อ เจมส์นะครับผม ดูกันครับผม โอ วี อาร์ รวมหนึ่งร้อยสิบเก้าไป ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอให้ ผมขอไม่เยอะ ไลค์สิบไลค์ ขึ้นไปนะครับสิบไลค์นะครับผม ขึ้นไปนะครับผม ครับ เออ ผมอยากรู้ว่าคนนี้โปรป่ะ เนี่ย ร้อยสิบสอง มีถ้วย อันนี้ ผมไม่รู้ว่า report ยังไงนะอันเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผม report เอ้ย report ไปละ อืม report ไปละ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาออกกันไหนเพราะว่าโปรชัดๆเลยโปรอ่ะ ดู ถ้าเกิด ถ้าเกิดเผื่อถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร แต่อยากบอกว่าเก่งเกิน ถ้าเกิดโปรก็ แย่นะครับ แย่แย่มาก ไป จำดับ มาดูกัน ตาแรกก็เจอตึงอยู่ตึงอยู่ อาจจะเล่นกลางๆนิดนึงครับผมไม่ค่อยเก่งมาก มา วอร์มนิ้วนิดนึง มา บราซิล versus แมนซิตี้ ทีมเขาใช้ได้ทีมเขา ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นะครับผม มาได้เวลาแล้ว เอ้ยใจเย็นใจเย็น เขาขวดเขาขวด เครื่องนั้นสุดหลัก น่าจะเป็นเพราะอัดหน้าจอน่าจะแหละ ถ้าเกิดถ้าเกิดไปใช้แอปมันก็จะนี้ เป็นอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ากดผิด เขินเลยทีนี้ โอ้ เกือบแล้วไหมล่ะ ควอเตอร์เซฟ โอ้ยโอ้ยโดนเบียดโดนเบียด ก็ส่งผิดด้วยแหละ ทีนี้เข้าปวดเลย เฮ้ยเจอตึงนั่นน่ะ โอ้มันหน่วงนิดนึง เฮ้ย เปิด โอ้ย คนแหลกเลยตอนนี้ ชิบหายชิบหายชิบหาย เกือบเกือบเกือบ โอ้ยค้างอีกละ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังไม่อ่านหน้าจอละ โคตรค้างเลย ไปเนกเทียยิงเข้าครับผม อาจจะใช้สมาธินิดนึงครับผมเนกเทียยิงเข้า ปึ๊บปับเรียบร้อยยิงเข้าไปประตูแรกเป็นของตกเป็นของผมนะครับผม เดี๋ยวต้อง โอ้ย โอ้ยอ่านอีกแล้ว ไม่ฟ้าอาจารย์ อ๋อทำไม มามาดูเตาขึ้นมาตอนหลัง โอ้ยจะสลัดหลุดมาได้ โอ้ย ผิดใครวะเนี่ย เอา เออ เพื่อน ไว้ มองช้าโอ้ย ไม่โมงว่ะ อันนี้ เอ้ยฟาว อืมเดี๋ยวเงียบเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับผม เขาปวดเลยตอนนี้เขาปวดตอนตอนนี้เขาปวดเลย เอ้ากดผิดอ้าว ผมกดย้ำสองรอบ ของผิดของผิดของของผิดของกูเลย เวลาแล้วใช่ไหม ต้องยื้ออะ ไม่ยื้อก็ได้ เดี๋ยวเราจะไม่เล่นน่าเกลียดอย่างนั้น น่าเกลียดอย่างนั้น ส่งไม่ค่อยติดเลย เป็นไรวะเนี่ย ผ่านหน้าจอแล้วมันโคตรแหลก ไม่น่าส่ง เรียบร้อย โอ้ โอ้ยจับได้เหรอวะ ไม่จับได้เลย พอแค่เคลียร์เฉยๆเผื่อ จับได้เหรอวะ อ้าวส่งไปเขาทำปลื้มนี่ มาดูเตาอ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ ไปครับผม อ่า จบเพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย จบด้วยสกอร์อันหล่อเท่